สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในรายการ โอ้ผมได้ไปคิดกับเพื่อนมาใหม่แล้วจะตั้งชื่อรายการนี้ว่าอะไร ตั้งชื่อรายการว่า M Cat Game นะครับผม ก็แม้จะมีเสียงรบกวนก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ วันนี้เราจะลองมาใช้ไซตามะครับผม ยุ่งอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร True Music ใช้ความเป็นไซตามะของเรานะครับ ไปดูว่าทำไมต้องดัดเสียงล่ะ ไปดูว่าเราจะโดนระเบิดกี่ลูกถึงจะตาย มันไม่ตายหรอกครับ เรื่องพวกนี้ เราจะดูกันครับว่าเลือดจะลดไปสักเท่าไหนเชียว Facebook เอ้ยรำคาญ จะหล่นไปเลือดจะตกไปสักเท่าไหร่เชียวนะครับผม เจ้าจอร์ดมันตีเรามันก็ตายอะนะ ไม่เป็นไร นี่นะครับผม นี่คือวิจุงั้นผมจะขอตัดคลิปไปเป็นเรื่องสั้นเลยนะครับผม 1 2 3นี่คือวิกฤตของใหญ่ของนาซาและเราต้องรีบบินออกไปจากโลกนี้ ไม่งั้นเราจะตาย ไปเลยระเบิดข้าจะบินขึ้นไปบนฟากฟ้า I believe I can fly เอือเออกระตุก What What the hell มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราไม่บินขึ้นไปล่ะ นี่คือความอึดของไซตามะนะครับโดนเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะ ก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วนะผมก็ถือว่า สิ่งที่ผมทดลองไปเมื่อคลิปก่อนๆนู้น ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็มันใช้ได้ดีเลยล่ะ skin ไม่ skin สิ คือความสามารถไซตามะครับผม เอื้อ หัวแตก เราก็จะมาเผาป่าเผาบ้านเผาเมือง ไม่เป็นไรเพราะเราทนไฟ เราเป็นซาลาเมนเดอร์ ได้ข่าวว่าซาลาเมนเดอร์ทนไฟ เนี่ยเราเดินผ่านไฟเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เดินดิ เนี่ยไม่เป็นไรเลย ไม่รู้สึกเลยเพราะมันเลเวลบวก100นะครับผม ก็จะมาเผาชาติกัน <laughs> ไม่ใช่ละโอเคครับผมก็ถือว่าเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะครับ กับช่วง MCAT Game ครับจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าAdventure ของผมมัน map โดนลบอะครับ ไม่รู้ใครไปตั้ง reset map Minecraft อะครับผม อยู่ดีๆมันก็บลึบหายไปเลย ก็เลยอดนะครับ ก็จะทำ EP ใหม่นะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนนะ ยังไม่ค่อยมีเวลา เปิดเรียนแล้วไง จะ ต่อยตายเลยเอ้ย ทำไมต่อยไม่ตายวะ เกิดอะไรขึ้นกับสเต็งเรา แบบโหมดเป็นโหมดดินโหมดบินกันดีกว่า มีการระเบิดด้วย จะได้ไม่โดนตัวอะไร ยา นี่ก็เคลียร์ ก็จะเป็น เอาใหม่นะ เวลมันต้องสูงสูง โคตรป้องกัน หายตัวไม่เอานะวิชั่นเอานี้ อันนี้นะผม เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูครับ ก็จะรู้ได้เลยว่ามันจะทำยังไงวิธีการกลายเป็นไซตามะนะครับผม กดไปตรงนี้แล้วก็ ปรึบ สีขาวหายเลย เลือดนี่มันก็ regen ถ้าเราคิดว่าถ้าเราแบบเล่นหลายๆคนนะ แล้วมาส่งเลือดเราดูนี่เกินล้านนะเนี่ย เนี่ย ไซตามะครับผม ก็ถ้าใครชอบกดไลค์ ใช่กด love แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ วิธี คลิปนะครับจะแชร์คลิปไหนผมไม่ว่านะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์การ ทำพวก The Flash พวกไซตามะอะไรนะ ผมไม่สงวนนะครับ ไม่เคยสงวน จะใช้ก็ใช้นะครับ แต่ว่าต้อง ขออย่างเดียวคือต้องมีไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ครับผม ต้องมีไอ้นี่ ครับผม ก็งั้นขอตัวลาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม